โอ้แล้วผอมด้วยหุ่นดีด้วยเฮ้ย
อ่าลองวัดดูครับ
ถ้าถ้าพี่ไม่เบิกล่วงหน้านะพี่จะได้กลับไป
อ่าให้เป็นแกนขนานแล้วขยับ ขยับหาจุดที่มากที่สุด อ่า
และต่อไปก็เบิกล่วงหน้าไม่ได้นะครับ
อ่า โอเคแล้วลองอ่านดูครับ ได้เท่าไหร่แล้ว
เข้าใจไหม
ผมยังไม่ได้ใช้สิทธิ์นั้นเลยเจ๊เบิกหน้า
ไม่ได้
คนอื่นใช้สิทธิ์หมดแล้วผมไม่ได้ใช้
ออกกฎใหม่อะครับ เบิกล่วง
เอางี้ผมไม่ผมเสียเปรียบดิไม่ยอมใช้
เราไม่มีตังค์ไง
อ่า นี่ขั้นต่อไปเราก็
เบิกล่วงหน้าไม่ได้นะครับ
ป้อนมีดครับ ถอยมาอีกก็ได้อ่าได้วัดง่ายๆอ่า
เบิกร้อยสองร้อยได้อยู่ครับ แต่เบิกเป็นพันๆไม่ได้นะครับ
อ่า ลองวัด ถ้าไม่แน่ใจก็เอาตัวตัวเข็มวัดอีกทีหนึ่งจะค่อนข้างละเอียดหน่อย อ่า นั่นแหละครับ วิธีการจับเวอร์เนีย การถ่าง การวัด ช่วยกันจับครับ นั่นแหละ ถูกต้อง เห็นไหม อ่า เราก็จะเห็นค่าแล้ว เห็นไหม ได้เท่าไหร่
กฎใหม่แล้วนะ
ขยับที่มันมากที่สุด เห็นไหมฮะ
สองหมด
อ่า เห็นไหม ได้ไปได้อีกไหม เห็นไหม ไปถึงหนึ่งแล้ว ไปถึงเลขหนึ่งเห็นไหมครับ นั่นแหละครับ คือวิธีการวัด อ่า เราก็จับให้มันได้ อ่า อันนี้เราก็ไปฝึกฝนเพิ่มเติมนะครับ ฝึกฝนเพิ่มเติม อ่า นี้เราก็รู้ค่าแล้วใช่ไหมว่าเราต้องการเท่าไหร่ ทีนี้เราก็บวก บวกที่สเกลไปได้เลยนะครับ อ่า ทีนี้เบื้องต้นเราก็บวกทีละหนึ่งมิล หนึ่งมิลของสเกล อ่า เราก็หมุนสเกลเลยครับ หนึ่งมิลเท่าไหร่ อ่า เราก็ไล่ไปเลยครับ
ถ้าเป็นรถแข่งจริง
อ่า หาจุดใหญ่ไปเลยที่ผมบอกสอนไปแล้วนะ อ่า อันนี้เรื่องสเกลเราก็จะค่อยๆแม่นครับ ใหม่ๆไม่ต้องรีบครับ ค่อยๆ ค่อยๆดูไป อ่า อันนั้นครึ่งมิล เราต้องการหนึ่งมิลไง เราใช่ไหม เราก็คือหนึ่งมิลของสเกล อันนี้คือหนึ่งมิลของ diameter ใช่ไหม ครึ่งมิลของของของสเกลเท่ากับหนึ่งมิลของ diameter ที่ชิ้นงานใช่ไหมครับ แต่พอเราต้องการหนึ่งมิลของสเกล ก็เท่ากับสองมิลที่ diameter ของชิ้นงานนี้ เราป้อนหนึ่งมิลเลยครับ อ่า เราก็ป้อนหนึ่งมิลเลย เพราะว่ามันอันนี้มันต้องคว้านไปเยอะเนาะ คว้านเป็นปลอกขนาดห้าสิบแปดมิลนะครับ อ่า โอเค ทีนี้เราก็เดินเครื่องได้เลยครับ เดินเครื่องแล้วก็ป้อนมีดเข้าไปได้เลย อ่า ค่อยๆหมุนเข้าไปแตะชิ้นงานเหมือนเดิมครับผม พอใกล้แตะชิ้นงานปุ๊บ แตะชิ้นงานปุ๊บเราก็สับออโต้ได้เลยนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็คอยมอง mark ที่เรา mark เอาไว้ว่า มีดเข้าไปถึงตรงไหนของชิ้นงาน เราก็สับแล้วก็ถอยออกมาแล้วก็วัดใหม่อีกรอบนะฮะ อ่า อันนี้เป็น อ่า นักเรียนคนที่สามนะครับ ก็คือว่ามาเข้าคอร์สนะครับ งานกลึงนะครับ อ่า เกี่ยวกับอะไหล่มอเตอร์ไซค์ก็ปรับพื้นฐานมาห้าวันแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็จะมา พอดีเมื่อวานนี้หยุด วันนักเรียนหยุดขอลาวันหนึ่งไปธุระ ก็เลยวันนี้ก็มาเริ่มคอร์สงานตีปลอกวันแรกนะครับ ก็ อ่ เป็นเทคนิคการตีปอกการล้วงปอกเก่าออกนะครับว่าทำแบบไหนแบบไหนนะครับก็ผมจะปรับพื้นฐานก่อนนะครับ วันนี้ก็ดูแล้วนักเรียนมีความพร้อมนะครับช่วงเช้าให้ทบทวนนะครับแล้วก็พอช่วงสายๆก็เริ่มทำงานจริงๆอันนี้เป็นปอกของลูกค้านะครับทำจริงๆนะครับ ลูกค้าจะมาสวมปอกใหม่นะครับต้องการปอกที่มันหนาขึ้นนะครับ อ่าเพื่อที่ว่าจะคว้านใช้งานได้เยอะๆนะครับเราก็จะคำนวณปอกให้อะไรให้ ก็จะสอนจากประสบการณ์จริงนะครับแล้วก็ จริงๆแล้วก็จะบอกด้วยว่า มาเรียนแล้วเนี่ยเสียเงินค่าเรียนแล้วนะครับสิ่งที่คุณต้องเจอต่อไปคืออะไรนะครับอ่าเราจะบอกหมดนะครับเพื่อให้มีความพร้อมสิ่งที่คุณต้องเจอคือหนึ่งครับคุณต้องซื้อเครื่องกลึง นะครับคุณต้องซื้อเครื่องกลึงคุณต้องซื้อแท่นอัดไฮดรอลิก นะครับเพื่อมาอัดปอกนะครับคุณต้องซื้อคุณต้องมีแบบนะครับคุณต้องมีแบบ อ่าแต่เนี้ยงานตีปอกก็จะไม่เยอะแต่พอถ้าไปเดี๋ยวพอพอจบจากตีปอกนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับการทำฝานะครับตีบูทตีบ่านะครับเชื่อมบ่าออกนะครับตีบูทออกบูทวาล์วออกนะครับการวิเคราะห์งานการอ่านงานว่าอันนี้ควรจะเปลี่ยนอันนี้ควรจะใช้ได้หรือว่าควรจะซ่อมแซมนะครับ อ่าทีนี้พอทำงานฝาเนี่ยสิ่งที่คุณต้องเจอนะครับคุณจะอะไรคุณต้องมีเครื่อง เนี่ยครับเครื่องกลึงหนึ่งตัวนะครับคุณต้องมีแบบ คุณต้องมีแบบจับฝานะครับอ่า เพื่อกลึงงานบนแท่นกลึง คุณต้องมีแบบ จับฝาทำวาล์วคุณต้องมีแท่นมิลลิ่งหนึ่งตัวหรือเป็นสว่านแท่นก็สุดแท้แต่นะครับคุณต้องมีด้ามมีดนะครับคุณต้องมีเม็ดมีด นะครับอ่าคุณต้องมีเครื่องมืออะไรนะครับผมจะบอกให้หมดนะครับถ้าคุณพร้อมเหล่านี้เมื่อไหร่แล้วคุณค่อยมาเรียนนะครับถ้าคุณยังไม่พร้อมอ่าก็ยังเรียนไม่ได้นะครับมันมีรายละเอียดเยอะนะครับก็คือว่า เนี่ยต้องมีครับเนี่ยหินส้มสำหรับเจียววาล์วนะครับ ดอกกัดหลังวาล์วก็ต้องมีนะครับ ดอกตาบเกลียวรูหัวเทียนดอกเจาะรูหัวเทียนนะครับทุกอย่างนะครับ มันเป็นเงินทั้งนั้นต้องมีค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นผมจะบอกนักเรียนทุกท่านก่อนนะครับว่าก่อนจะมาเรียนกับผมเนี่ยคุณเสียค่าเรียนมาแล้วคอร์สละสามหมื่นนะ คุณไม่ใช่ว่าคุณเสียสามหมื่นแล้วคุณกลับไปคุณพร้อมทำได้เลยนะครับ คุณจะต้อง เสียเงินค่าอะไรบ้างนะครับมันมีเยอะนะครับคุณต้องมีอะไรนะครับคุณต้องมีวาล์วสร้างนะครับคุณต้องมี คุณต้องหาซื้อบ่าวาล์วนะครับบ่าวาล์วนะครับหลอดทองเหลืองหลอดทองเหลืองนะครับอ่านะครับ พวกดอกตาบเกลียวหัวเทียนอะไรพวกนี้คุณต้องมีนะครับ อ่า ทำฝาแล้วบางทีคุณต้องมีทำลูกสูบเพิ่มด้วยนะครับ เพื่อเข้ากับฝานะครับทำฝาแล้วลูกค้าจะเอาลูกสูบมาให้คุณปาดหัวหลบวาล์วนะครับ คุณก็ต้องมี แบบจับ ลูกสูบสำหรับหลบวาล์วนะครับ แบบจับลูกสูบสำหรับหลบวาล์วก็เป็นประมาณนี้นะครับ มีมีดหลบวาล์วนะครับ มีตัววัดองศา คือสิ่งที่ตามมามันเยอะนะครับ เนี่ย แล้วก็ แบบตัวนี้นะฮะ อ่า คือผมจะจะพยายามแนะนำก่อนคุยกันก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่า เออ มาเรียนสามหมื่นกับผม แล้วคุณกลับไปคุณก็จะมาว่า เอ้ยทำไมไม่บอกก่อนว่าต้องไปเสียเงิน ผมบอกตรงๆว่าเสียเงินสามหมื่นแล้วนะ ในการเรียนคอร์สนะคุณได้เทคนิคนะครับ ได้เทคนิคไปส่วนที่เหลือเนี่ยคุณจะต้องไปฝึกฝนเพิ่มเติมนะครับ เรียกว่าประสบการณ์ อันนี้ผมสอนให้ไม่ได้คำว่าประสบการณ์คุณต้องไปหาเอาเองนะผมจะสอนเทคนิควิธีการทำขั้นตอนการทำแล้วก็ตัวเลขพวกนี้ไปให้นะครับ ที่เหลือเนี่ยคุณจะต้องไปหาประสบการณ์เอาเอง ไปฝึกฝนเพิ่มเติมเอาเองนะครับ นี่คือสิ่งที่ว่าคุณต้องทำเอาเองนะครับ เพราะนั้นคุณจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ มันจะมากกว่าค่าเรียน สามหมื่น ผมบอกตรงนี้ก่อนนะครับ จะมากกว่าค่าเรียน สามหมื่น นะครับ เริ่มตั้งแต่แบบนะครับ หรือคุณจะใช้แบบแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นแบบแบบนี้ แบบแบบนี้ชุดหนึ่งเนี่ย ผมบอกเลยว่าผมซื้อมาเนี่ยราคา ชุดหนึ่งเนี่ยรวมรวมอุปกรณ์ครบเซตเลยนะครับ ไม่รวมสอนนะครับ ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทที่ผมซื้อมานะครับ แต่ผมเผอิญว่าไม่ถนัดแบบนี้ ผมถนัดแบบของอาจารย์บ่าวนะครับ อย่างนี้ครับ หลอดทองเหลือง คุณก็ต้องซื้อนะครับ แล้วคุณจะทำฝาเนี่ย คุณจะต้องมีตัวนี้ครับ เขาเรียกว่าแบบเจาะหลอดเยื้องนะฮะ แบบเจาะหลอดเยื้องนะครับ คุณต้องมี reamer นะครับ คุณต้องมีสว่านเจาะ คุณต้องมีมีดควักเบ้า นะครับ มีดกลึงนะครับ ทุกอย่างเนี่ยผมบอกเลยว่ามันมากกว่าค่าเรียน สามหมื่น บาทที่คุณมาเรียนกับผมนะฮะ มากกว่า เยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ผมถึงบอกว่าอยากให้ทุกคนมีความพร้อม ผมมีความพร้อมที่จะสอนนะครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนมีความพร้อม ที่จะเรียนแล้วคุณ เอาไปใช้ทำงานได้เลยนะครับ ผมจะถามทุกคนที่สนใจจะมาเรียนกับผมว่า มีเครื่องกลึงไหม มีมิลลิ่งไหม มีแท่นอัดไหมนะครับ อ่า ถ้ามีโอเคครับ ผมพร้อมสอนได้ทันที แต่ถ้าไม่มีผมจะถามต่อว่า อ่า คุณมีโปรแกรมที่จะซื้อ เร็วๆนี้ไหม ถ้าคุณมีโปรแกรมที่ว่าเออผมมาเรียนก่อนครับ เดี๋ยวผมมีเงินแล้วเนี่ย ผมก็จะตอนนี้มีเงินแหละ ผมจะมาเรียนก่อน แล้วก็เดี๋ยวพอเรียนเสร็จปุ๊บผมก็จะซื้อเลย อันเนี้ยผมก็จะสอนให้ แต่ถ้า คุณต้องการที่จะมาเรียนอย่างเดียวนะครับมีเงิน สามหมื่น แล้วมาเรียนอย่างเดียวนะครับแต่เรียนไปแล้วปุ๊บคุณไม่ไปซื้อเครื่องมือในการฝึกฝนเนี่ย ผมขอปฏิเสธผมจะไม่สอนนะครับเพราะว่า คุณจะลืมนะครับผมอยากสอนแล้วคุณไปใช้งานได้เลยนะครับคุณเอากลับไปฝึกฝนคุณเอาไปต่อยอดนะครับผมอยากให้เสียเงินทั้งทีนะครับเอาไปใช้งานได้จริงๆนะครับ ผลงาน มันต้องมีนะครับมันต้องมีนะฮะเนี่ยอย่างเนี้ยตีปอกเห็นไหมครับ ตีปอกนะครับ พยายามทำงานให้เป็นเอกลักษณ์ครับ นะฮะทำงานเป็นเอกลักษณ์เขาเรียก character ครับอย่างของผมในเอกลักษณ์ผมคือว่า อ่าเนียนแล้วก็ดูสะอาดตานะครับฝาเสื้ออะไรเงี้ยผมปาดเอาแค่ว่าพอให้มันเนียนแล้วมันดูสะอาดตาดูแล้วลูกค้าดูแล้วมันน่าจับต้องนะครับผมจะเน้นเป็น character อย่างนั้นพยายามพยายามสร้างจุดขายของตัวเองครับนะครับอย่าไปก๊อปปี้ แบบอื่นๆมานะครับพยายามทำในแบบของตัวเองให้เป็นเอกลักษณ์นะครับอย่างผมก็เนี่ยเห็นไหมฮะผมก็จะเน้นแค่ว่า เนียนเนียนตานะครับ ใช้มีดกลึงที่ รับในแบบของผมให้เป็นเนียนตาแล้วก็ สะอาดนะครับดูสะอาดดู ดูแบบว่าเออมันน่าน่าสัมผัสนี่ก็คือตีปอกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็รอขวานนะฮะเห็นไหมฮะผมจะเน้นเนียนตาครับดูสะอาดสะอ้านนะครับน่าน่าจับต้องอย่างนี้มากกว่านะครับ อ่าคือมันจริงๆมันเป็น character ของของแต่ละร้านนะครับแต่ผมอะเน้นว่าผมก็คิด character ผมว่าเป็นประมาณนี้อันนี้ก็เป็นฝา ฝาก็รอทำบ่า นะครับอันนี้ก็คือเชื่อมเชื่อมพอกถมมาใหม่นะครับคือฝาเขาชำรุดมานะครับเราก็ทำการเชื่อมพอกถมก็รอรอตีบ่านะครับผมก็จะสอนหมดนะครับทั้งการกลึงโช้คกลึงอะไรพวกเนี้ยในคอร์สสามหมื่นผมสอนครบถ้วนนะฮะคืออยากให้ศึกษากันก่อนนะครับหรือ สนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับโทรมาสอบถามกันได้นะครับทั้งงานเชื่อมงานอะไร อ่าอันนี้เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับสอนเดี๋ยวทำวันนี้แหละ นะครับการทำงานของเครื่องยนต์สี่จังหวะทำงานแบบไหน อ่าอันนี้ เห็นไหมฮะ นะครับการทำงานของเครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับ ทำงานแบบไหนนะครับ ผ่าให้ดูอย่างนี้เลยนะครับให้เห็นถึงการทำงานของเครื่องยนต์เลยนะ อ่าจะเป็นสื่อการเรียนการสอนนะครับ ผมจะเอามาสอนจริงๆนะ อ่า อันนี้ก็เดี๋ยวรอส่งนะครับ คือจะพยายามงานค่อนข้างเยอะนะครับทำคนเดียวช่าง รับมาใหม่แล้วอีกคนก็ยังไม่มานะครับงานจะเยอะมากเลย ทั้งงานเครื่องงาน ข้อเหวี่ยงงาน กลึงชามนะครับปรับองศาชาม คือหลายๆอย่างนี่งานเชื่อมแข้งนะครับอันนี้ อันนี้เชื่อมแข้ง เชื่อมแข็งแล้วนะครับ เดี๋ยวรอรอปาดรอ milling นะครับ อันนี้เชื่อมนะครับ ก็จะเชื่อมหลายตัวนะครับ แข็งแตกร้าว รอเชื่อมหมดนะครับ อันนี้ก็อ่าน่าจะแข็งแตกร้าวเหมือนกันครับโซนิก นะครับ เดี๋ยวก็รอเชื่อมเหมือนกันนะครับ เสื้อ แตกร้าวก็รอเชื่อมอีกเหมือนกันนะครับ อ่า อันนี้อันนี้อันนี้เชื่อมเสร็จแล้ว นะครับ เป็น คลิกร้อยยี่สิบห้านะครับ ก็เดี๋ยวรอสวมปลอก เหมือนกันนะครับ ตอนนี้งานจะค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็น เสื้อไดซิลนะครับ มีโอ ร้อยยี่สิบห้านะครับ ร้อยยี่สิบห้ามีโอร้อยยี่สิบห้าก็ รหัสสามสาม เอฟ นะครับ ก็เชื่อมด้านข้างนะครับ แล้วก็รอสวมปลอกเหมือนกันนะครับ อ่า ก็รอหน่อยครับงานช่วงนี้ก็มีติดสอนนักเรียนด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็ พยายาม จะทำให้เต็มที่นะครับ ก็นะครับ ก็พยายามศึกษาก่อนนะที่ผมบอกมาคือว่าถ้าถ้าเรียนก็พยายามคุยกันนะครับ ว่าสิ่งที่คุณจะต้องเจอ หลังเรียนจบแล้วเนี่ย มันจะต้องเตรียมเงินเท่าไหร่นะครับ แล้วอีกอันที่สำคัญนะครับ ถ้าคุณจะเรียน ทำฝาสูบกับผมนะครับ หรือว่าเรียนทำเสื้อสูบอะไรพวกนี้มันต้องมีการเชื่อมพอกนะครับนี่ครับ เชื่อมแก๊สนะครับ ก็จะเชื่อมประมาณนี้นะฮะเห็นไหมเชื่อมถม เชื่อมถมประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้คือให้ อ่าเห็นไหม นี่ก็รอนี่อันนี้ให้นักเรียนหัดเชื่อมนะครับ อันนี้ผมเชื่อมให้ดูเป็นตัวอย่าง เชื่อมให้ดูเป็นตัวอย่างครับ และอันนี้เราให้นักเรียนหัดเชื่อม ผมจะให้หัดเชื่อมทุกคน มีความสำคัญนะครับ ถ้าจะทำพวกงานฝางานเสื้องานแข้งอะไรเงี้ย คุณคุณต้องเชื่อมเป็นนะครับ อ่า ค่อยๆค่อยๆไม่เป็นไร โอเค คุณต้องเชื่อมเป็นนะครับ แล้วก็จะได้ทำงานได้นะครับ อ่า โอเคนะครับผม ครับ สวัสดีครับ